สวัสดีครับ ผมนายอัตพล ทุมเจริญ วันนี้จะมานำเสนอแอนิเมชัน 3D เรื่องตำนานลับโลกไม่รู้ The Computer Legend That World Did Know 3D เรื่องราวของเราจะดำเนินเรื่องไปทางเจาะประวัติศาสตร์คอมพิวเตอร์ทั้งหมด 5 ยุคครับ ขอเชิญทุกท่านรับชมรับฟังได้เลยครับ
เฮ้ย มันเปิดไงวะเนี่ย
เออ ถ้าเปิดไม่ได้ก็ลองถีบดูดิ
ยินดีต้อนรับ กรุณาเดินมาที่วงกลมสีฟ้าด้วยครับ
สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปรับชมประวัติของคอมพิวเตอร์ ตั้งแต่ยุคแรกจนถึงยุคสุดท้ายครับ ขอเชิญรับชมได้เลยครับ คอมพิวเตอร์นั้นเกิดจากเครื่องมือในการคำนวณ เครื่องแรกคือ ลูกคิดครับ สร้างขึ้นในประเทศจีนเมื่อประมาณ 2,000 ถึง 3,000 ปีที่แล้วครับ โดยคอมพิวเตอร์สามารถแบ่งออกเป็น 5 ยุคด้วยกันครับ วันนี้ผมจะพาไปดูยุคที่ 1 กันก่อนเลยนะครับ ไปดูกันเลย เป็นการผลิตเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ไม่ใช่เครื่องคำนวณ โดยเมารีและเอ็กเคิร์ตได้นำแนวความคิดนั้นมาประดิษฐ์เป็นเครื่องคอมพิวเตอร์ที่มีประสิทธิภาพมากเครื่องหนึ่ง เรียกว่า ENIAC ซึ่งต่อมาได้ประดิษฐ์เครื่อง UNIVAC ขึ้นเพื่อใช้ในการสำรวจสำมะโนครัวประชากรประจำปี เครื่องคอมพิวเตอร์ในยุคนี้ใช้หลอดสุญญากาศในการควบคุมการทำงานของเครื่อง ซึ่งทำงานได้อย่างรวดเร็ว แต่มีขนาดใหญ่มากและราคาแพง ยุคแรกของคอมพิวเตอร์สิ้นสุดเมื่อมีผู้ประดิษฐ์ทรานซิสเตอร์มาใช้แทนหลอดสุญญากาศ ต่อไปจะพาไปดูยุคที่ 2 กันต่อเลยนะครับ ในยุคที่ 2 มีการนำทรานซิสเตอร์มาใช้กับเครื่องคอมพิวเตอร์ จึงทำให้เครื่องมีขนาดเล็กลง และสามารถเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานให้มีความรวดเร็ว และแม่นยำมากยิ่งขึ้นครับ นอกจากนี้ในยุคนี้ยังได้มีการคิดภาษาเพื่อใช้กับเครื่องคอมพิวเตอร์ เช่น ภาษาฟอร์แทนครับ จึงทำให้ง่ายต่อการเขียนโปรแกรมสำหรับใช้กับเครื่อง คอมพิวเตอร์ในยุคนี้เริ่มต้นภายหลังจากใช้ทรานซิสเตอร์ได้เพียง 5 ปี เนื่องจากได้มีการประดิษฐ์คิดค้นเกี่ยวกับวงจรรวม หรือเรียกว่า IC ซึ่ง IC นี้ทำให้ส่วนประกอบและวงจรต่างๆสามารถวางลงบนแผ่นชิปเล็กๆ เพียงแผ่นเดียวได้ครับ จึงมีการนำเอาแผ่นชิปมาใช้แทนทรานซิสเตอร์ทำให้ประหยัดเนื้อที่ได้มากกว่า นอกจากนี้ยังเริ่มมีการใช้งานระบบจัดการฐานข้อมูล และมีการพัฒนาเครื่องคอมพิวเตอร์ ให้สามารถทำงานร่วมกันได้หลาย ๆ งานในเวลาเดียวกัน และมีระบบที่ผู้ใช้สามารถโต้ตอบกัน ได้หลาย ๆ คนพร้อม ๆ กัน ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงยุคที่ 4 กันแล้วนะครับ เป็นยุคที่นำสารกึ่งตัวนำมาสร้างวงจรรวมความจุสูงมาก เพื่อสามารถย่อยส่วน IC ธรรมดาหลาย ๆ วงจรเข้ามาในวงจรเดียวกันได้ และมีการประดิษฐ์ไมโครโปรเซสเซอร์ขึ้นทำให้เครื่องมีขนาดเล็ก ราคาถูกลง และมีความสามารถในการทำงานสูงและรวดเร็วมาก จึงทำให้คอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลถือกำเนิดขึ้นมาในยุคนี้ และสุดท้ายคือยุคที่ 5 ครับ ในยุคนี้ได้มุ่งเน้นการพัฒนาความสามารถในการทำงานของระบบคอมพิวเตอร์ ความสะดวกสบายในการใช้งานของเครื่องคอมพิวเตอร์อย่างชัดเจน มีการพัฒนาการสร้างเครื่องคอมพิวเตอร์แบบพกพาขนาดเล็ก ให้ใช้งานง่าย มีความสามารถสูงขึ้น โดยหวังให้ระบบคอมพิวเตอร์มีความรู้ สามารถวิเคราะห์ปัญหาด้วยเหตุผลได้ องค์ประกอบของระบบปัญญาประดิษฐ์ประกอบด้วย 4 อย่าง ได้แก่ 1. ระบบหุ่นยนต์หรือแขนกล 2. ระบบประมวลภาษาพูด 3. การรู้จำเสียงพูด 4. ระบบผู้เชี่ยวชาญ ขอบคุณสำหรับการเข้าเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ของเราครับ ขอเดินทางโดยสวัสดิภาพครับ
งั้นพวกเรากลับก่อนนะครับ
เป็นไงครับ เรื่องราวของเราสนุกใช่ไหมล่ะครับ และวันนี้ทางเราได้รับเกียรติจากคุณแอนดรอยเข้ามาในร่วมในห้องส่งของเราด้วยนะครับ ขอเชิญทุกท่านปรบมือต้อนรับคุณแอนดรอยด้วยครับ สวัสดีครับคุณแอนดรอย สวัสดีครับคุณอัตพล วันนี้เป็นไงครับ ได้รับความรู้ความบันเทิงเกี่ยวกับประวัติของคอมพิวเตอร์มากมายเลยใช่ไหมครับ ก็ขอขอบคุณคุณแอนดรอยมากเลยนะครับ ก็วันนี้ก็ขอลาไปแค่นี้ครับ สวัสดีครับ